สวัสดีค่ะ หมอแตงโมนะคะ วันนี้คุณหมอจะมาพูดถึง ห้า สัญญาณที่เจอบ่อยๆนะคะ ตามผิวหนังนะคะ หรือเล็บนะคะ ที่อาจจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีอาการขาดวิตามินหรือเกลือแร่บางอย่างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สัญญาณแรกที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็คือเอ่อคนที่ชอบเป็นแผล แตกตามบริเวณมุมปากขอบปากเป็นแผลแตกเจ็บนะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็น แผลแตกนะ ส้นเท้าแตกบ่อยๆเนี่ยแห้งแตกบ่อยๆเนี่ยนะคะ ซึ่งทาครีมก็แล้ว ทาโลชั่นก็แล้วไม่ดีขึ้นนะคะ ทำไมผิวแห้งจัง หรือบางทีเนี่ยแตกตามบริเวณตัวปลายนิ้วเนี่ยนะคะ ขอบปาก ส้นเท้าปลายนิ้วเนี่ยนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะของการขาดวิตามิน B โดยเฉพาะ บี สอง กับ บี สาม นะคะ คนไข้เนี่ยควรที่จะซื้อในกลุ่มของวิตามิน B เนี่ยมาทานนะ ถ้าส่วนใหญ่ไม่ได้อาจจะไม่ได้ขายแยกนะว่าเป็นแค่ บี สอง เท่านั้นหรือ บี สาม เท่านั้นนะ ก็อาจจะซื้อเป็นรับประทานเป็นกลุ่มวิตามิน B รวมไปด้วยก็ได้ ก็จะช่วยแก้ในเรื่องของการ cracking เป็นรอยแตกรอยเจ็บบริเวณ มุมปากหรือว่า ส้นเท้าหรือว่าตามปลายนิ้วได้นะคะ อาการถัดมาอาการที่สองก็สัมพันธ์กันกับวิตามิน บี สอง เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ ภาวะปากริมฝีปากแห้งลอกแตกนะคะ บ่อยๆนะคะ อันนี้เราต้องแยกก่อนนะว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยแพ้ลิปสติก แพ้ยาสีฟัน หรือว่า ชอบเลียปาก ก็แบบว่าเลียปากตัวเองแพ้น้ำลายนั่นแหละนะคะ การเลียปากตัวเองก็เป็นการแบบว่าเอาความชุ่มชื้นออกไปจากตัวผิวหนังทำให้เกิดการแห้งขึ้นมาได้ หรือแพ้แพ้สัมผัสจากลิปสติกจากยาสีฟัน พวกนี้เราต้องแยกแยกสาเหตุตรงนี้ออกไปก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แพ้ ลิปสติกหรือยาสีฟัน หรือเราไม่ได้เป็นคนชอบเลียปาก ยังไงก็บอกมั่นใจคุณหมอไม่ได้เลียปากค่ะ แต่ว่าปากแห้งปากลอกปากแตกบ่อยเหลือเกิน ทาเอ่อวัคซีนทาเอ่ออะไรลิปมันอะไรต่างๆก็ไม่หายไม่แก้ไม่หายสักทีทำอย่างไร อาจจะเป็นสัญญาณก็ได้นะคะ ที่ทำที่บอกว่าเราเนี่ยขาดวิตามิน บี สอง นะคะ อาการที่สามนะที่เจอได้บ่อยๆนะคะ ก็คือตัวเล็บนะ ตัวเล็บเนี่ยบางคนเนี่ยที่เล็บก็จะอยู่ดีก็จะมีขึ้นมาเป็นจุดขาวๆเล็กๆขึ้นมานะคะ ไม่ได้ไปโดนกระแทกไม่ได้ไปโดนอะไรอยู่ดีก็เป็น จุดขาวๆเล็กๆในหนึ่งเล็บอาจจะมีแค่จุดเดียวหรือสองจุดได้ แล้วก็ไม่ได้เป็นทุกเล็บนะคะ จะมีแค่บางเล็บนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึง ภาวะที่เราขาดธาตุซิงค์หรือว่าสังกะสีนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ภาวะที่เราขาดซิงค์เนี่ยค่ะมักจะเกิดช่วงเกิดขึ้นในช่วงที่เราทานพวกแบบน้ำตาลเยอะ พวกแบบคาร์โบไฮเดรตเยอะ ทานของหวานเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ระดับของสังกะสีในร่างกายเราเนี่ยมันตกลงนะคะ ก็ไอ้ทรายตรงเนี้ย ก็คือจุดขาวๆหรือขีดขาวๆตรงเล็บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาได้ในช่วงนั้น เพราะฉะนั้นก็งดลดการทานของหวานน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตลงบ้าง แล้วก็มาทานซิงค์เพิ่มนะคะ อาการที่สี่ก็สัมพันธ์ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เช่นเดียวกัน ผิวมันค่ะ ผิวมันนะ เอ่อ ส่วนใหญ่คนที่ผิวมันหน้ามันเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยนะคะ ก็มักจะมีในส่วนของระดับฮอร์โมน เอ่อ เพศชายสูงกว่าปกตินะคะ หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแอนโดรเจนนั่นเองนะคะ ซึ่งฮอร์โมน เพศชายสูงตรงนี้แอนโดรเจนพวกนี้สามารถที่จะแก้ได้โดยการทานรับประทานซิงค์เข้าไป เขาถึงบอกว่าบางทีเนี่ยคนที่ทานซิงค์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของทำให้สิวดีขึ้นด้วย ลดเรื่องของความหน้ามันได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะซื้อมารับประทานได้นะคะ ในผู้หญิงที่เป็นถุงน้ำรังไข่ก็เช่นเดียวกันนะคะ หรือที่เรียกว่าภาวะ พี ซี โอ เอส นะคะ ผู้หญิงที่มีถุงน้ำรังไข่ พี ซี โอ เอส นะคะ จะมีตัวฮอร์โมนเพศชายเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าปกตินะคะ ก็ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าระดับสารอินซูลินในร่างกาย อันนี้ฟังเพลินๆเนาะ สารอินซูลินในร่างกายเนี่ยมัน เอ่อ ผิดปกติไป ทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าไอตัวน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็พอน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า เอ่อ ธาตุสังกะสีเนี่ยมันต่ำลงไปชั่วคราว ก็เกิดผิวมันหน้ามัน อธิบายได้ด้วยกลไกเดียวกันนั่นเอง ทานอาหารเสริมในกลุ่มพวกซิงค์ได้นะคะแล้วก็ต้องรักษาที่ตัวต้นเหตุสาเหตุด้วย คนที่เป็นถุงน้ำรังไข่ก็ ควรที่จะไปให้สูตินรีแพทย์ดู ดูว่าอาจจะต้องทานยาคุมหรือฮอร์โมนใดๆเพื่อปรับสมดุลด้วยนะคะ อันดับสุดท้ายนะคะก็คือผิวแห้งแตก ผิวแห้งมากเลยนะคะ ก็ไม่ได้อยู่หน้าหนาว ไม่ได้อยู่เมืองหนาวนะคะคุณหมอ หรือว่าทามอยเจอไรเซอร์เท่าไหร่แล้วผิวก็ยังแห้งๆมากๆเลย แล้วก็บางแห้งแตกทาอะไรก็แบบเจ็บแสบไปหมดอะไรอย่างนี้นะคะ แพ้ง่ายอะไรต่างๆนะคะ ก็ต้องแยกโรคก่อนว่าเอ่อผิวแห้งเนี่ยไม่ได้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเดิม หรือว่าไม่ได้เป็นขุยจากการที่เป็นภาวะเซบเดิมนะคะ ก็ต้องแยกโรคออกไปก่อนนะ ถ้าสมมุติว่า ดูแล้วเนี่ยเป็น dry skin เป็นผิวแห้งจริงๆ แล้วก็มันแห้งไม่สามารถที่จะแก้ได้ด้วยการทา moisturizer ตามที่คุณหมอเอ่อสั่งจ่ายไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณเนี่ยขาดพวกกลุ่มกรดไขมันจำเป็นนะคะ กรดกรดไขมันดี พวกนี้ก็คือกรดไขมันที่เรียกว่าโอเมก้าสามนั่นเองนะ โอเมก้าสามเนี่ยเป็นกรดไขมันดีนะคะ ในขณะที่โอเมก้าหกเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โอเมก้าหกมักจะเจอในไหน เจอในการรับประทานพวกอาหาร junk food ฟาสต์ฟู้ดนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฟรนช์ฟรายนะ ที่เขาทอดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกเนี้ยมันจะมีเต็มไปด้วยโอเมก้าหก ซึ่งก็ไม่ได้เกิดผลดีต่อร่างกายเท่าไหร่ เราควรที่จะทานโอเมก้าสามมากกว่า หรือว่ามาจากพวกแบบ ไขมันดีอะ ปลาทะเลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะ พวกเนี้ยอาจจะช่วยทำให้ สภาพผิวของเราจากที่มันแห้งแตกเนี่ยมันดีขึ้นได้นะคะ เอาล่ะ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นที่คุณหมอสรุปมาเจอได้บ่อยๆประมาณห้าอย่างนะคะ ว่าอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณขาดพวกวิตามินหรือเกลือแร่นะ ซึ่งวิตามินหรือเกลือแร่พวกนี้คุณสามารถหาซื้อมาทานเองได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปเจาะเลือดดูว่ามันมันต่ำจริงไหมหรือมันต่ำจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย ทานเอ่อซื้อมาทานเป็นประจำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี รวมเอยนะคะเอ่อตัว Fish Oil หรือโอเมก้าสามใดๆนะคะ หรือว่าตัวซิงก์ก็ซื้อมาทานได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองดูแล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ทานอาหารครบห้าหมู่หรือทานอาหารได้ดีนะ <laughs> อาจจะแบบอย่างที่บอกอะ เออาก็นะ ฟาสต์ฟู้ด จังก์ฟู้ด หรือว่าเอ่อกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ กินอาหารแค่วันละมื้อ กินแต่กาแฟหรืออะไรก็ตามที่แบบมันดูไม่ครบอะเราก็น่าจะรู้ตัวเราอยู่ว่า หรือหรือกินผักผลไม้กินปลาอะไรน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็น่าจะรู้ตัวเราเองอยู่ว่าเราทานอาหารได้ไม่ดีเพียงพอ เราก็สามารถจะซื้อวิตามินพวกนี้มารับประทานได้นะคะ โอเคล่ะ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ วันนี้คุณหมอแตงไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้คุณหมอแตงด้วย กดติดตามให้คุณหมอแตงด้วยนะคะ วันนี้ไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ